ก่อนช่างเต้นก่อน ช่างเต้นด้วย ดึงดิดดึงดิดดึง
เอาเบิ่งให้ข่อยนะ
เออเบาๆทับแตะเบาๆแต่เบาแล้วก็แตะหน้า
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่งหน้าทีเนี้ย เออ
โอ้มีกระจกพร้อม
ก็นะยิ้มฟาดซองพร้อม
เออเออ
เออสวยไหมคะ
เออเออ
สวยไหมคะ
ดวงแล้ว
โอ้ย
มามามา
อย่าทำแม่นะ โอเคไหมคะ
น้องแคมก็ตกป้าด อยู่ มุ้เจ้าเลยนี่ใส่กับบางบัวใหญ่บางบัวทองสิ
ฝนหยุดก็นี่อยู่แต่ว่าน้ำน้ำตรงตรงตรงเวทีมันท่วมหมดเลยอะ
สิ
เทิงแข้งหมดไหม
เป็นปูนหรือเป็น
มันก็เป็นปูนอยู่แต่ว่ามันท่วม
จ้าจ้า
แล้วก็มีทุน
เอาโหล ชุนตรงไหนอะลูก
แม่ดูนะ
โอเค
โน้แม่เจ็บ
เข้าใจเราสองคนก็พอ
มันเป็นแผล
มันเป็นแผล
อย่าทำแม่นะ
วันนี้แม่เอาหนูวันนี้ เมื่อวานนี้เป็นพ่อเอาเมื่อนี้แม่เอา ขึ้นไปปลุกพ่อจะเศร้าๆเมื่อนี้แม่นอนอิ่มมาเจ้า
อืม
ดิ
วายุคือว่าไปขึ้นไปปลุก เจ็บนะ
ยายนอนหลับ <laughs> ยายนอนหลับปล่อยให้พ่อยายเอา โอ้สิได้ขึ้นไปเอาบ่มื้อนี้เอ้า ส่วนสิคุยกันแล้วรู้เรื่องแล้วแม่นบ่จ้า
นั่ง
เดี๋ยวแม่ไปเอาโทรศัพท์ก่อน
อ้าววันนี้คุยคนนั้นจ้ะ
เป็นเป็นหน่อย
เบิ่งให้ข่อยนะ
เออเบาๆทับแตะเบาๆแต่เบาแล้วก็แตะหน้า
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่งหน้าทีเนี้ย เออ
โอ้มีกระจกพร้อม
ก็นะยิ้มฟาดซองพร้อม
เออเออ
เออสวยไหมคะ
เออเออ
สวยไหมคะ อืมสวยไหมคะ
ไหวไหวทุ่ม
อืม สวยไหมคะ อ๋อเอาทาแก้มโอ้ยบุญ คนน่ะเงียงกระจกงามลาย สวยลายคนน่ะ โอ้โอ้
ของข่อยยังเว้าอยู่ว่าคำนิยามคำว่าแม่นี่มันมันหมายความว่าอะไรคือพากันเอิ้นคักเอิ้นแน่แต่เอิ้นแม่นี่
อะไรเนี่ยมานะ น้ำเพชรเหรอ
เอิ้นเอิ้น
ใช่น้องเพชรอยู่ข้างบนนุ้ย
บอกถามแม่ซิว่าสวยหรือแม่ดูสิทาแป้งแม่
แบบ คิดคิดถึงเพชร
เด้
หมายถึงว่าสิบ้าคิดถึงคิดถึงคิดถึงเพชรไหม
ทาทาอย่าจุก
เออเออเออ
แม่เพชรคิดถึงนะ
เขาไม่ให้จกแบบนั้นนะเขาให้เอานี้
ไปไหนมากับสิบ้าเลยเนาะ
แตะแตะแล้วก็ทา
เออ
นี่แหม
นี่นี่เอานี้แตะหนึ่งเบาๆแล้วก็ทา
อุ้ย ใคร
เออ
เพชรจ๋าเหรอ
ถามพี่ฟิวพี่ฟิวสร้างแต่งหน้าเลยนะ
เพราะอันอัน
ทำยังไง
นี่ร้านนั่นไปยังไงยังไง
อืม
ผมผมแม่ไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
สิ สิว่าสร้างเฮ็ดผมแม่ไปแล้วเห็นไหม
อ๋อช่างผม
อืม
เอาไปไหนบู แดงแดงหน้าไหม
แต่งหน้าไหมแม่
สวย
ดึงดึด
บอกแม่ยิ้มด้วยยิ้มยัง
อะดึงดึด
เก่งมากค่ะ
อะดึงดึดดึงดึดดึงดึด
อาแต่งหน้าให้จวงเลย
นี่สิได้จวงแล้วโอ้ยเปียงแป้งเปียงแป้งแม่ โอ้ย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 เอาเฉพาะเฉพาะจุดนะ
ดึงดึด
ตึงตึง
อะดึงดึงอะดึงดึงอะดึงดึง
ตึงดิ สั่ง
อะดึงดึง
สร้างแต่งหน้าอารมณ์ดีปะนี่มัดเลย
สร้างทั้งเต็ม
อะดึงดึง
สร้างกัน
สร้างอารมณ์ดีใช่ปะ
อ่ะเอามากันอ่ะคนถือแต้งกับดึงดึดดู
ดึงดึด
เด็ดเด็ด
อะดึงดึด อะดึงดึดดึงดึดดึงดึด
ยอดแล้ว
ดึงดึดเต้นก่อนช่างเต้นก่อน ช่างเต้นด้วย ดึงดึดดึงดึดดึงดึดดึงดึงดึด
เอา แม่จับ
โอ้ แม่เข้าบ้านแล้วน่ะเห็นไหม
ล่าสุดมาดูนี่
แม่เข้าบ้านแล้วนั่น
เอาแป้งเอาแป้งไว้แป้งให้อาฟิวเร็ว อาฟิวเอาแป้งไว้หน่อย
ช่วยด้ว
เออจะช่วย
ย
อ๋อไปแต่งหน้าแล้วมัน
แม่เลยเดี๋ยวเอาแป้งไว้ก่อนแป้งไว้ก่อนฝากแป้งไว้ก่อน
เอาแป้งไว้เอาแป้งไว้เอา
ช่วยด้ว
แม่ก่อนเร็ว
แป้งไว้ เออเอาแป้งไว้
แม่ต้องถามแม่
ย
เอาแป้งไว้
ต้องถาม
มามาดูมาช่วยแม่นี่มามาให้ยายนะคะเอามาให้ยายเก็บไว้นะคะโอ้ย
เว้ย
เดี๋ยวแต่งหน้า
จะแต่งนะจะแต่งจะแต่งให้ใคร
สอนนางงาม
มาดูแม่นี่ช่วยแม่หน่อยเนี่ย
ช่วยแม่สิ
มาดูเร็ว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 
ออกไม่ได้แล้วนี่น่ะ
ว้าตอนนี้สี่พันหนึ่งร้อยคนแล้วขอบคุณค่ะ เร็ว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 
สดใจเหอัน้นี้ก็เก้า
โอ ย
ป้านั่น
ติ
แม่ตบหัวหู
แต่ข่อยสิเบิ้งอันไหนอันข่อยมีจอเดียว
น่าตัวม้วนปุยลุยได้ปะ
สวยหรือยังโอ้มันกระจกห้องโอเคไหนดูกระจกหน่อย
พูดไหนแต่งไหนเบิ้งกระจกความเด้
ขอดูกระจกหน่อยค่ะโอ้ยไง ไหนดูกระจกหน่อย
เขาได้คนเดียวเขาได้คนเดียว
โอ้ยกระจกก็คือขึ้นมาแน่นอน
เขาได้คนเดียวค่ะ
สวยหรือยัง
เขาได้คนเดียว
หน้าเนียนหรือยังคะ หน้าเนียนหรือยังเว้ย
เป็นสัว
อืม
หัวหัวดังก็
หัวดังก็ก็
เอาคือเบี้ยวของสันแพงก่อนนะ
แต่มันไซส์ เอ็กซ์ แอล อยู่ มันจะเบี้ยวแล้วมันก็เบี้ยวเข้ามาเหมือนเดิมแหละ
วันเร็วจำเดี๋ยววันเร็ว
ฮะ
ผมหดคอ
อยู่ไหน
บอลอยู่ไหนล่ะลูก อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้โอ้ ไปแทนที่ตามา
อ๋อ แค่นี้เหรอไม่ไม่หนูต้องให้ตาเป็นคนทำอย่างเงี้ยยายไม่ถนัด
มามาถือให้
ไปให้